Body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
มาต่อจากปืนกระบอกที่แล้วนะครับ อันนี้เป็น P90 เลย Police P90 จะซึ่ง P90 ผมเล่นไม่เป็นนะ แต่รู้สึกว่าผมคอมีทักษะอยู่ เพราะปืนนี้มันค่อนข้างหน้าเบากระสุนจะเยอะด้วยมั้ง50 นัดป่ะ P90 ตัวเนี้ย ผมเคยเอามาเล่นในด่านผีอยู่ตั้งนานแล้วแหละ โหเกือบ10 ปีแล้ว เกิดแรกเกิดมาแค่เราก็ไม่รู้จะซื้อปืนอะไรอันแรก บางคนก็ซื้อ M4 ใช่ป่ะสมัครใหม่อ่ะ ถ้าตอนไม่มีกิจกรรมตอนเนี้ย M4 ใช่แล้วก็ PG1 กระบอกหนึ่ง อย่างนั้นป่ะ แต่ผมมาซื้อ P90 กูซื้อเพื่อมาเล่นด่านผีโดยเฉพาะเล่นปืนอยู่กระบอกเดียว จริงนะผมเล่นด่านผีตั้งแต่เล่นเด็กมาเล่นในด่านผีเล่นด่านคนแทบไม่แตะเลยแทบไม่แตะเล่นเลย ผมเล่นช่วงตอนประถมนี่แหละช่วงตอนที่เขาแหกปากด่าพ่อล่อแม่ร้านเกมอ่ะเสียงดังที่ไหน นั่นแหละช่วงนั้นแหละ ตอนแรกผมก็เล่นเคาน์เตอร์ก่อนเคาน์เตอร์1.6ทีเนี้ยผมก็มีพี่ร้านเกมมันชวนไงบอกว่าเอ้ยลองเล่นดูสนุก ใครเขาปั่นระเบิดไว้หน้ากูสั่นเลยเนี่ย เกี่ยวปะวะแต่มันยิงลำบากอะหน้ามันสั่น หลังคอมหลังกู นั่นแหละผมก็เล่นเคาน์เตอร์เกมปืนแรกผมเล่นเคาน์เตอร์นะแต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมผมเล่นแล้วอ้วกแตกวะทุกวันเลยนะแต่กูก็ยังจะเล่นต่อแล้วเป็นโรคอะไร ไอ้ที่เล่นแล้วอ้วกแตกอะออมอ้วกหน้าร้านอะที่กินไปกินที่กินคงข้าวออกหมดเลย เฮียมันอยู่ไหนวะ อยู่แม่ตลกอ่ะไอ้สัตว์เล่นในเออ่ะเขาเล่นกันอะไรกัน เฮ้ยอย่า โอ้ เดี๋ยวแม่เจ็บเอ็นซะด้วย นี่แหละผมก็เล่นปืนแรกเกมแรกผมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเกมอะไร อย่างที่ว่านะ เกมนี้มานานแล้ว ปล่อยแม่งไม่ได้กลับมาแล้ว โอ้โหตายว่ะ แม่เป็นแพลตินัมซะด้วย เฮ้ยใครอยู่ข้างหลังวะ โอ้สไน ลืมไปมีข้างหลังด้วย รวยเทพทูจริงนี่มา โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเห็น โอ้โหออกมาตอนกูใส่กระสุน แล้วโลไว้นะ เฮ้ยเยอะว่ะ เฮ้ยข้างกูอุ้ย โอ้โห เคแพลตินัม แพลตินัมมาจากไหนกันวะไม่เยอะจังวะ ขึ้นหลังครับ โอ้ไม่ไหวว่ะ อุ้ยนางหงายเลยซากกูด้วย โอ้อะไรวะ โอ้ โหจะตันนี่หว่าจะสตน โอ้ไม่ตาย อะไรครับเนี่ย ข้างในตู้อีกกันละ นี่คืออะไรวะเนี่ยข้างหลังกู ไอ้แค่10 คนยังนัวขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้โห FN ยิงหัวแตกเลย แคบครับ ปาระเบิดไปแล้ว แต่ละคนแม่งแทบจะไม่มีตัวป่าเลยมั้งนะ นี่มีแค่คนเดียวนี่ดูแต่ละคนตัวอึดๆ พี่ครับเฮ้ยโหตกใจหมด มาอย่างนี้เลยเหรอ ระเบิดฟรีนะครับอุ้ย โหอะไรวะเนี่ย มีคนอยู่อย่างนี้ไหม ไม่มีไม่มี โอ้โห ห้องนี้มันโหดจังเลยวะ อุ้ย เมื่อกี้เล่นตรงนี้น่าโดน โอ้โห เอ้ยใครไม่ได้เลยวะ ใครอยู่มีวะ เฮ้ย เอ้ากำลังจะยิงเลย มึงนี่แม่งหมั่นไส้แม่งมันอยู่ไหนวะ สัตว์เกิดใกล้แม่งนี่ ขอใกล้มันหน่อย โหเกิดเหี้ยตรงนี้เนี่ย โอ้โหหลังเข้า หมั่นไส้มันวะ มันอยู่ปะวะไม่ยังอยู่ เฮ้ยโอ้โหเหี้ยเกิดตรงนี้มันอีกเสียเปรียบดิ อย่ายุ่งดิ งูสัตว์ เอาแม่งก่อนเลยเหี้ยมันยิงกูเมื่อกี้นี้ หมั่นไส้ดีหูกำลังจะยิงเลยแม่งยิงเลย แม่งผมเป้านิ่งเลย หันมาเอาตัดเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครยิงอะโอ้โหหลังเข้าอีก ลงทุนชิบหายเลยคิดว่าไม่มีคนมาตรงนี้ โหเนียนซะดูมองไม่เห็น พวกเวนพวกเวน120ตัวเองดีเว้ย ยังดีกว่ายังไม่อะไรครับตัว โอ้โหหน้าหลังเลยมึงก็ตอบกูเจ็บจนได้นะ timing ไม่ดีเลยว่ะวันนี้ ไม่ดีเลย timing ไอ้เหี้ยเกิดเพิ่งเกิดมาก็โดนเขาสอยจากข้างหลังแล้วกูไปเจออีกตัวหนึ่งกูตายดิอย่างงี้ ไปต่อเลือดให้เขาอีก ถ้ามันจะยิงกูเอากูไปตามนั้นเลยดีกว่าทรมาน เฮ้ยเอาไว้โอกาสหน้าครับ อู้ยเจ็ดเค แล้วเดี๋ยวไปปืนกระบอกต่อไปเลยวันนี้ผมอัด4กระบอกครับต่อไปก็ปืนกระบอกต่อไปได้เลยบ๊ายบายบ๊ายบาย